วันมหาปวารณา ตรงกับวันสุดท้ายของการจำพรรษา คือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระภิกษุทำการปวารณา คือยอมให้ว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกัน ยอมให้สงฆ์กล่าวตักเตือนในข้อบกพร่องที่ภิกษุทั้งหลายได้เห็นได้ยิน หรือมีข้อสงสัย ด้วยจิตเมตตา เพื่อจะได้สำรวมระวังปรับปรุงแก้ไขตนเอง เพื่อความเจริญของพระธรรมวินัยและความผาสุกในการอยู่ร่วมกัน ความเป็นมา ครั้งหนึ่งมีภิกษุที่จำพรรษาในแคว้นกุศล ตั้งกติกาว่าจะไม่พูดกันแต่ใช้วิธีบอกใบ้หรือใช้มือแทนคำพูด เมื่อออกพรรษาแล้วไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสถาม ทรงติเตียน และทรงอนุญาตการปวารณา คือการอนุญาตให้ภิกษุอื่นว่ากล่าวตักเตือนกันได้ ภิกษุจำพรรษาแล้วย่อมปวารณาด้วยเหตุ3ประการ คือ 1. โดยได้เห็น 2. โดยได้ยินได้ฟัง 3. โดยสงสัย วิธีปวารณา ภิกษุเถระพึงห่มผ้าอุตราสงฆ์เฉวียงบ่า นั่งกะโยงประคองอัญชลีแล้วกล่าวปวารณา3ครั้ง พระพุทธเจ้าทรงปวารณาแก่หมู่สงฆ์ คราวหนึ่งในพระวิหารบุปผาราม กรุงสาวัตถี พระพุทธเจ้า ประทับอยู่กับภิกษุสงฆ์500 รูป ล้วนเป็นพระอรหันต์ในวันอุโบสถขึ้น15ค่ำเพื่อจะทรงทำปวารณาพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสแก่เหล่าภิกษุนั้นว่า การติเตียนการกระทำทางกาย ทางวาจา ของพระองค์บ้างหรือไม่ พระสารีบุตร ตอบปฏิเสธเพราะพระองค์ยังทางที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น จากนั้นพระสารีบุตรก็กล่าวปวารณาให้พระพุทธเจ้าติเตียนท่าน พระผู้มีพระภาคเจ้า กล่าวปฏิเสธ เพราะพระสารีบุตรเป็นบัณฑิตเป็นผู้มีปัญญามาก พระสารีบุตรทูลถามอีกว่าพระองค์จะไม่กล่าวติเตียนการกระทำทางกายทางวาจาของเหล่าภิกษุบ้างหรือ พระองค์กล่าวปฏิเสธ เพราะเราภิกษุได้บรรลุวิชาสามอภิญญาหก ได้อุภโตภาควิมุตติ และได้ปัญญาวิมุตติเป็นพระอรหันต์ เหตุที่ทำให้เป็นคน ว่ายากเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. ผู้มีความ ปรารถนาที่เป็นบาป ตกอยู่ในอำนาจแห่งความปรารถนาที่เป็นบาป แม้ข้อที่ภิกษุเป็นผู้มีความปรารถนาที่เป็นบาป ก็เป็นธรรมที่ทำให้เป็นผู้ว่ายาก 2. เป็นผู้ยกตนข่มผู้อื่น แม้ข้อที่ภิกษุเป็นผู้ยกตนข่มผู้อื่นก็เป็นธรรมที่ทำให้เป็นผู้ว่ายาก 3. เป็นผู้มักโกรธ ถูกความโกรธครอบงำแล้ว แม้ข้อที่ภิกษุเป็นผู้มักโกรธก็เป็นธรรมที่ทำให้เป็นผู้ว่ายาก 4. เป็นผู้มักโกรธ ผูกโกรธเพราะความโกรธเป็นเหตุ แม้ข้อที่ภิกษุเป็นผู้มักโกรธ ผูกความโกรธเพราะความโกรธเป็นเหตุนี้ ก็เป็นธรรมที่ทำให้เป็นผู้ว่ายาก 5. เป็นผู้มักโกรธ ระแวงจัดเพราะความโกรธเป็นเหตุ แม้ข้อที่ภิกษุเป็นผู้มักโกรธ ระแวงจัดเพราะความโกรธเป็นเหตุนี้ ก็เป็นธรรมที่ทำให้เป็นผู้ว่ายาก 6. เป็นผู้มักโกรธเปล่งวาจาใกล้ความโกรธ แม้ข้อที่ภิกษุเป็นผู้มักโกรธเปล่งวาจาใกล้ความโกรธนี้ ก็เป็นธรรมที่ทำให้เป็นผู้กล่าวยาก 7. ถูกโจทย์แล้วกลับโต้เถียงโจทก์ แม้ข้อภิกษุถูกโจทย์แล้วกลับโต้เถียงโจทก์นี้ ก็เป็นธรรมที่ทำให้เป็นผู้ว่ายาก 8. ถูกโจทย์แล้วกลับรุกรานโจทก์ แม้ข้อที่ภิกษุถูกโจทย์แล้วกลับรุกรานโจทก์นี้ก็เป็นธรรมที่ทำให้เป็นผู้ว่ายาก 9. ถูกโจทย์แล้วกลับปรักปรำโจทก์ แม้ข้อที่ภิกษุถูกโจทย์แล้วกลับปรักปรำโจทก์นี้ก็เป็นธรรมที่ทำให้เป็นผู้ว่ายาก 10. ถูกโจทย์แล้วกลับพูดกลบเกลื่อน พูดนอกเรื่อง แสดงความโกรธ ความประสงค์ร้าย และความไม่เชื่อฟังให้ปรากฏ แม้ข้อที่ภิกษุถูกโจทย์แล้วกลับพูดกลบเกลื่อน พูดนอกเรื่อง แสดงความโกรธ ความประสงค์ร้าย และความไม่เชื่อฟังให้ปรากฏนี้ ก็เป็นธรรมที่ทำให้เป็นผู้ว่ายาก 11 ถูกโจทย์แล้วไม่ยอมอธิบายพฤติกรรมของตน แม้ข้อที่ภิกษุถูกโจทย์แล้วไม่ยอมอธิบายพฤติกรรมของตน นี้ก็เป็นธรรมที่ทำให้เป็นผู้ว่ายาก 12 เป็นผู้ลบหลู่คุณท่าน ตีเสมอ แม้ข้อที่ภิกษุเป็นผู้ลบหลู่คุณท่าน ตีเสมอนี้ก็เป็นธรรมที่ทำให้เป็นผู้ว่ายาก 13 เป็นผู้ริษยาตนี แม้ข้อที่ภิกษุเป็นผู้ริษยาตนีนี้ ก็เป็นธรรมที่ทำให้เป็นผู้ว่ายาก 14 เป็นผู้โอ้อวด มีมัญญา แม้ข้อที่ภิกษุเป็นผู้โอ้อวดมีมัญญานี้ ก็เป็นธรรมที่ทำให้เป็นผู้ว่ายาก 15 เป็นผู้กระด้าง มักดูหมิ่นผู้อื่น แม้ข้อที่ภิกษุเป็นผู้กระด้าง มักดูหมิ่นผู้อื่นนี้ ก็เป็นธรรมที่ทำให้เป็นผู้ว่ายาก 16 เป็นผู้ถือความเห็นของตนเป็นใหญ่ ดื้อรั้น สลัดได้ยาก แม้ข้อที่ภิกษุเป็นผู้ถือความเห็นของตนเป็นใหญ่ ดื้อรั้น สลัดได้ยากนี้ ก็เป็นธรรมที่ทำให้เป็นผู้ว่ายาก อนุมานสูตรว่าด้วยการเปรียบตนกับผู้อื่น ธรรมที่ทำให้เป็นผู้ว่ายาก พระไตรปิฎกเล่มที่ 12 ได้คัดมาจากหนังสือพระไตรปิฎก ได้อ่านให้ทุกๆคนได้ทราบในวันปรวนานี้ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ มีความสุข เจริญทั้งสติปัญญา ทั้งทางโลกและทางธรรม สาธุ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ